สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิดีโอการสอนการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic 2010 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำ Auto ID นั่นเองนะครับ ก็คือ มันเป็นการรัน Auto นะครับ ว่าจะเป็นรหัสพนักงานรหัสสินค้า เลขที่การขายต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ Windows 8 นะครับเพิ่งจะลงเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็เลยลองอัดวิดีโอดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ท่านไปที่ตัว SQL Server นะเพื่อที่จะสร้างตัวฐานข้อมูลนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วผมจะสร้าง Database ขึ้นมาใหม่นะครับ New Database นะครับ ให้ท่านสร้าง Database นะครับ ชื่ออะไรก็ได้ผมจะสร้างชื่อว่า test แล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ ต่อไปนะครับ Database ผมชื่อ test ใช่ไหมครับ ผมก็จะสร้างตารางนะครับ ชื่อว่า Auto ID ก็แล้วกันนะครับ มันจะมี field อยู่2 field แล้วกัน ก็เป็น field ID กับ name แล้วกันครับ ID ผมตั้งเป็น int นะครับ เป็น int เอาเป็นวาชาดีกว่า ถ้า int มันจะไม่นับศูนย์ให้นะครับ ผมก็จะเป็นวาชา สักไม่เกิน 10 ตัวแล้วกันครับ วาชาไม่เกิน 10 ตัว โอเค อีก field หนึ่งก็ผมก็ชื่อว่า fname นะครับ ก็เป็นวาชาเหมือนกัน สัก 50 lname อีกตัวหนึ่งครับ ก็จะเป็น 50 เหมือนกัน ประมาณนี้ผมก็เซฟนะครับ ตั้งชื่อว่า Auto ID ครับ TB Auto ID ก็แล้วกัน ตารางชื่อนี้นะครับ กดโอเคครับ จะได้ นี่ครับ Auto ID ผมก็จะลองเพิ่มข้อมูลลงไปนะครับ เป็น 001 แล้วก็ name นะครับ ชื่อ สุทินแล้วกัน name คือ injit กด enter เพื่อยืนยัน ปึ้ง เรียบร้อย โอเค ต่อไปผมก็จะ มาที่โปรแกรม Visual Basic นะก็คือ VB นั่นเอง มันอยู่ตรงไหนเอ่ย VB อ๋อ ตัวนี้เจอละ เดี๋ยวผมจะมาสร้างนะครับ ดูกันวิธีการสร้าง Auto ID นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับโดยการไปที่ New Project แล้วก็เป็นตัว Windows Application นะครับ ตั้งชื่อว่า Auto ID แล้วกันครับ Auto ID underscore app นะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ ก็จะสร้างฟอร์มให้ รอสักครู่นะครับ พอดีตัวโปรแกรมมันค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรเยอะสักนิดนึงนะครับ ก็ลองดู โอเค ผมจะได้ฟอร์มตามนี้ โอเคนะครับเสร็จแล้วผมก็จะสร้าง label มา แล้วก็กับกลุ่มให้เรากรอกกับ text box ให้เรากรอก รอสักครู่นะครับ พอดีมันช้ามากๆ โอเค ผมจะ pin ไว้ แล้วก็ผมจะมีตัว text box 3 อัน แล้วก็มี label ผมจะใส่ฟอนต์สัก 12 ก็แล้วกันนะครับ ให้มันใหญ่ๆหน่อย 12 โอเคละ ก็จัดระเบียบนิดนึง Copy มาเลย เพื่อทำการสร้างอันใหม่ โอเค ผมก็ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะเป็น ID ที่มันรัน auto ใช่ไหม ผมก็จะปิดไป ห้ามพิมพ์ โดยการไปที่ property ชื่อว่า enable ตรงนี้เป็น false เป็นการปิดช่องนี้ไว้ ผมตั้งเป็น ไม่ตั้งดีกว่า ไม่ตั้งตัวแปรแล้วกัน อันนี้เป็นรหัสก็แล้วกันนะครับ รหัส ตัวนี้ก็เป็นชื่อ นามสกุลตามลำดับนะครับ เรามาดูการวิธีการนะครับ ผมก็ตอนแรกนะครับ พอเมื่อรันโปรแกรมปั๊บ ผมก็จะให้ตัว ID เนี่ยขึ้นตรงช่องรหัสเลยนะครับ ก็อย่างนี้ เหตุการณ์เกิดเมื่อเราโหลดโปรแกรมใช่ไหมครับ เราก็คลิกไปที่ เราคลิกเข้าไปในฟอร์มนะครับ เหตุการณ์คือ form underscore onload ตรงนี้ ตอนแรกผมก็จะ import namespace นะครับ ผมใช้คือ SQL Server นะครับ ผมก็จะ import ตัว namespace ของ SQL Server เข้ามานะครับ อะไรครับ import โอ้โทษทีครับ import system dot data นะครับ dot sql client ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่คำสั่ง try เพื่อกัน error ไว้ก่อน แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ <coughs> เชื่อมต่อเดี๋ยว ผมก็สร้างตัวแปรไว้ dim data as string ไว้เพื่อเชื่อมต่อกับตัวฐานข้อมูลเรา ผมก็จะไป add data ไปที่ data as new data source ไปที่ database กด next ครับ กด dataset แล้วก็ไปที่ new connection ผมจะเลือกเป็น SQL Server ตรงนี้ แล้วกด continue นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อ server เราก็ไปเอามา คลิกที่เชื่อม server ได้ชื่อมาแล้ว copy มาครับ ก็วางไป ส่วนถ้าใครไม่มี password ก็ติ๊กเป็น Windows Authent ไป แต่ผมมีผมก็ติ๊กเป็น SQL Server นะครับ username คือ SA แล้วก็ password คือ 1234 ตอนที่เราลงเครื่องไว้ตอนแรกครับ เซฟไปก่อน Database เราชื่อว่า test ลอง test ดูครับเชื่อมต่อได้นะครับ เชื่อมต่อได้กดโอเคไป เสร็จแล้วก็กด yes เพื่อแสดง password ด้วย ผมก็กดตรงนี้ connection string นะครับ เพื่อเอาข้อมูลมาปึ๊บเสร็จแล้ว copy ไว้ cancel ตัวนี้เราได้ data source มาแล้วต่อไปเราก็จะเชื่อมกัน โดยการ dim con as new SQL connection ตัวนี้ connection มาที่ data แล้วกัน connection มาที่ data นะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปผมก็จะเช็คว่าตอนนี้มันเชื่อมหรือไม่เชื่อมอยู่ if con จุดอะไรครับ state นั่นเอง สถานะการเชื่อมต่อเท่ากับ connection state close ไหม ถ้าปิดอยู่ก็เปิดขึ้นมา open ขึ้นมา เสร็จละ ต่อไปผมก็จะเขียนข้อมูลเพื่อดึงข้อมูลที่มีค่ามากสุดขึ้นมา เพื่อจะตั้งเป็น max id นะครับ ผมก็สั่งเลย dim sql as string เท่ากับฟันไว้ อย่างนี้ครับคำสั่งคือ select max จาก field อะไร โดยสร้าง field ใหม่เป็นชื่อว่า max จากตารางอะไร เพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปหา field มานะครับ โดยการไปที่ SQL Server นะ field ผมชื่อ ID ตารางผมชื่อนี่เลยก็มา copy มาเลย 04 ผมก็มาใส่ตารางชื่อตารางนี้ โดยเอา field ID มา อย่างนี้ เซฟไว้ก่อน field ID ผมมี 001 ใช่ไหม ผมเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ตั้งเป็น 1 ดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาก ตั้งเป็น 1 เพิ่มเข้ามา เป็น 1001 ก็ select มาปุ๊บก็ dim com as new sql data reader นะครับ เท่ากับ อ๋อ ไม่ใช่ SQL เท่า ตัวที่ อ๋อ ผิด SQL command ก่อน ตัวที่อะไรครับ SQL แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวแปร con ตรงนี้ แล้วก็ทำการดึงออกมา dim max as integer เพราะว่าดึงมาต้องเป็นตัวเลขนะครับ เท่ากับ com จุด execute scalar มันจะมี 2 ตัวคือ execute reader กับ scalar นะครับคำว่า reader คือดึงออกมาเป็น array ครับ แต่ scalar จะดึงมาแค่ตัวเดียว เช่น ผลรวมจำนวน ราคารวม หรือค่ามากค่า เฉลี่ยอะไรเงี้ย จะเป็นเรื่องของ execute scalar นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ เช็คก่อน ถ้า ตัว max ที่ได้มา มันมากกว่า0จริง เราก็เอา เข้า text box ไปเลย ผมตั้งชื่อ text box 1 dot text นะครับ เท่ากับ max บวกด้วย 1 ไป แต่ถ้ามากกว่าแต่ถ้าน้อยกว่า 1 ก็คือไม่มีเลย น้อยกว่า 0 ไม่มีเลยก็คือ ผมจะเข้า else ผมก็ตั้ง text box 1 dot text เท่ากับตั้งไว้ที่ 10001 อย่างนี้ แล้วถ้า error อะไรก็บอกเรามา method ชื่อ err จุด description ตรงนี้ แสดง error ออกมาที่เกิดขึ้นนะครับว่า error คืออะไร ผมก็จะรันโปรแกรมละ รันละ ปึ๊บ ได้ละ 1002 เห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้ ตัวนี้เป็น 101 อยู่ นะครับ พอรันมาปั๊บมันก็จะไปบวก 1 ก็คือโค้ดตัวนี้ มันก็จะเอา max ที่ได้เนี่ย จากฐานข้อมูลตรงนี้เนี่ย มาบวกไปอีก 1 ก็จะเป็น 102 ถ้าไม่มีมันก็จะเป็น 101 ไป นะครับ ตรงนี้ ผมก็ได้ค่า max มาละ อ่ะ ไม่เชื่อ เดี๋ยวว่าผมหลอกอีก ผมลองใส่เป็น 102 นะ ปั๊บ มันจะเป็นการดึงค่ามากสุดออกมาผมรันโปรแกรมใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้คือต้องเป็น 103 ใช่ไหม ก็ได้ละ 103 อันนี้ก็เป็นการสร้างตัว Max ID นะครับสำหรับใช้รัน Auto ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ใบเสร็จการสั่งซื้อรหัสพนักงานรหัสลูกค้ารหัสสินค้าต่างๆ อันนี้ก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีความสงสัยในการเขียนโปรแกรมนะครับ สามารถที่จะ โพสต์ข้อความหรือกระทู้มาที่ตัวกลุ่มเมื่อน้อยของเราได้ เดี๋ยวเราจะจัดทำวิธีแก้ไขไว้ให้นะครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็ขอจบแต่การบรรยายเพียงเท่านี้ ขอให้เขียนโปรแกรมอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ